สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ได้พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง ทิพย์อยู่ไสเนี่ย ท่าน <laughs> ทางหลังเป็นธนาคารไทยพาณิชย์เนาะ แน่นอนว่าตอนนี้ต้องอยู่ฝั่งไทยพี่น้อง แต่เบิ่งทรงผมใหม่ ตัดผมใหม่พี่น้อง ตัดผมผิด คิดจนผมยาวพู้นแหล้วบัดนี้ <laughs> ดึงลงมาว่าสิตัดผมหน้าม้าคือเก่า ดึงลงมา ตัดเนาะ ตัดขึ้นพอดีดขึ้นตึ้ง กายหน้าผาก ตัดผิด แล้วทีนี้ทิพย์ก็เลยตัดรอบสองให้มันยาวลงมา ให้มันมาปก แต่ว่ามันก็ยังเห็นชั้นที่ 1 อยู่หั้นนะ อ่ะ ปัดจั่งซี้เอาก็แล้วกัน เคยตัดผมสั้นอยู่ ก็เลยว่าอยากจะตัดผมสั้นอีกหั้นนะ แต่ว่า <laughs> มันได้แบบนี้ออกมา <laughs> FC ท้วงว่าบ่คือเลยเด้นี่พี่น้อง พอดีว่าตอนนี้ทิพย์มาอุดรเนาะ พอดีมาธุระหน่อยหนึ่ง มาด่วน มาด่วนแล้วก็กลับด่วนคือกัน มาไปกลับ ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลอุดร ป้า ทิพย์บ่ได้มาเซ็นทรัลอุดรนี่จักสิว่าจักปี ตั้งแต่ก่อนนะเคยมาตอนสมัยอยู่ vientiane แต่กี้หั้นจะมา แต่ว่าหลังจากนั้นกะย้ายไปอยู่สะหวันกะน่าจะบ่ได้มาอีกเลย <laughs> หลายปีแล้วเด้นี่ หลายสิบกว่าปีแล้ว คนหลายๆขนาดหาบ่อนจอดรถยังยาก ต้องขึ้นมาสามชั้นจั่งมี <laughs> เต็ม พอดีรถเขาออกแล้วกะพอดีได้จอดรถ บ่ซั้นกะยังได้หาบ่อนจอดรถอยู่ในนี้นะ บรรยากาศอยู่เซ็นทรัล ชั้นลุ่มจะเป็นอาหารพุ้นเนาะ อยู่พุ้น เอ๊ะ แต่ว่าที่เคยมาก็รู้สึกว่ามันก็ต่างๆ อยู่เด้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นจัดโซนใหม่หรือว่าจั่งใด แต่รู้สึกว่ามันต่างแต่ก่อน หรือว่าเลาะบ่เบิดทุกชั้นบ่แต่กี้นะ ตอนนี้ทิพย์น่าจะอยู่ชั้น 3 หนึ่ง สอง สาม ชั้นที่ 3 สี่ ห้า โอ้ มีห้าชั้น ตอนนี้มาแลกเงินเนาะ โอ้ อยู่บ่อนหั้นก็มีบ่อนแลกคือกัน เทอริเซส เอ็กเชนจ์ 2 เคยเห็นแต่ซุปเปอร์รีดเนาะ อันนี้จะเป็นเทอริเซส แต่ว่าสีเขียวคือกัน อยู่บ่อนนี้เพิ่นมีแลกเงินพร้อมเนาะ โอ้ 32 เนาะตอนนี้ ดอลลาร์ บาท ที่เคยแลกเงินบาท เอ้ย ดอลลาร์เป็นบาท ที่ได้เรทต่ำสุดแต่เก่าเคยแลก 100 ได้ 3,000 เคยแลกสูงสุดน่าจะประมาณ 35 หรือ 36 เนาะ บ่จื่อ อันนี้ 32 32 33 มาแต่ใดเนาะพี่น้อง ยังคงที่อยู่ບ່ອນນີ້ແຕ່ດົນລະ.
ไปอุดรตอนนี้ โอ้ยได้ชุดออกกำลังกายด้วยเนาะ มื้อก่อนแม่น้องนิวส่งข้อความมาหาทิพย์ ตอนนี้สุกี้ตี๋น้อยฝั่งไทย ถ้าคนใดเกิดเดือนสิงหากินฟรีว่าซั่น ทิพย์ก็เลยโทรถาม FC ว่ากินฟรีบ่ FC ว่ากินฟรีเฉพาะคนไทยแล้วก็คนที่เป็นสมาชิกได้เท่านั้นพี่น้อง แง้ว บ่ได้
ຈອກໃຫຍ່ນີ້ເທົ່າໃດ
จอกใหญ่นี่เลย วันนี้ ชานมไข่มุกหนึ่ง เอายัง
ໂກໂກ້
โกโก้หนึ่ง
เป็นชานมไต้หวันหนึ่งแก้ว โกโก้หนึ่งแก้วนะคะลูกค้า วันนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าถ้าซื้อครบ 100 จะลด 10%
อ๋อ ตอนนี้ยังบ่ครบบ่
ครบแล้วค่ะลูกค้า
อ๋อ โอเค
เหลือ 94 บาท 50 สตางค์
ได้มาแล้ว <laughs> มาฮอดแล้วมันต้องกินชา <laughs> แข่งกันระหว่างกำลังพยายามลดน้ำหนักกับกินแล้วน้ำหนักสิขึ้นหรือสิลง ที่มันกินกาแฟบ่ได้ แต่ว่าเวลาขับรถน่ะมักอยากนอน อยากนอน ต้องซื้อแบบนี้กิน ไอ้ที่มานี่บ่ได้มาเวียกในเซ็นทรัลได๋นี่ แต่ว่ามาแลกเงินอยู่เซ็นทรัลก่อน แล้วก็จั่งออกไปธุระ <laughs> ฮู้บ่พี่น้องมาหยัง มาซอกซื้อวิกผม ซอกวิก ตอนทำอิดว่าสิเข้ากรุงเทพ แต่ว่าช่วงนี้หั้นนะ ทิพย์ยังบ่ทันได้อยากเข้าเทื่อ เพราะว่าสิไปถ่ายคอนโดแล้วมีคนส่งมาถามข้อมูลนั่นนี่อิหยังหั้นนะ บางคนก็โทรมาเนาะ บางทีย้านมีลูกค้าอยากเข้าไปเบิ่งคอนโดอิหยังหั้นนะพี่น้อง มันสิยาก ก็เลยว่าบ่ทันได้ไป ก็เลยมาอุดรแทน
แม่นค่ะ โทรหาเขาเลยค่ะ
แล้วก็ แต่ว่าก็ยังสิไปอยู่ ยังสิไปกรุงเทพอยู่ กำลังคิดอยู่ว่าสิเอารถไป แล้วก็ไปลงโคราช เพราะว่าอยากไปเลาะแถวโคราชแหน่ แล้วก็เข้าในกรุงเทพแหน่หั้นนะ ก็เลยบ่ฮู้ว่า เอารถไปดีบ่ หรือว่านั่งรถไฟไปดี <laughs> บ่ได้นั่งรถไฟດົນແລ້ວเด้นี่ ตะกี้นั่งรถไฟจนพนักงานรถไฟจื่อหน้า เจ้าหน้าที่จื่อหน้า เดี๋ยวนี้ยังคิดฮอดลาวอยู่ว่าลาวยังเฮ็ดเวียกอยู่หั้นบ่ หรือว่าย้ายไปสาขาอื่นแล้วบ่หั้นนะ เจ้าหน้าที่ที่เพิ่นไปมาระหว่าง vientiane กับอุดรหั้นนะ ตอนนั้นเห็นลาวประจำ ตำบิดว่าสิมาลอดแต่แถวมุกดา เอ้ย บ่แม่น <laughs> หนองคาย มันบ่มี มาฮอดพี้ มาอุดรนี่ทิพย์ก็ยังบ่ได้จื่อได้ว่าทางเข้าทางออกอีหยังจั่งใด ยังได้อันนั้นมาอยู่ ยังได้ใช้แผนที่มาอยู่ <laughs> โดนๆ มาเทื่อหนึ่งก็เลยบ่จื่อ ใช่ นี่ ຮ້ານที่เรามาก็คือ ນີ້ຜູ້ຊາຍ ເອີ ກໍແມ່ນແຫຼະເນາະ. ຕອນນີ້ເບິ່ງວິກຮ້ານທີ 1 ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຊິໄປເລາະເບິ່ງຮ້ານທີ 2 ຈະເບິ່ງຫຼາຍໆຮ້ານ. <laughs> ມື້ນີ້ມາຍ່າງເລາະອຸດອນ ຢາກໄປໂບເບ ແຕ່ວ່າຫຼາຍຄົນວ່າຄືຊິປິດແຫຼະ ຕອນນີ້ເປັນເวลา 5 ໂມງ 5 ໂມງປິດ. ຕອນນີ້ຍ່າງໄປເບິ່ງວິກຮ້ານທີ 2 ບໍ່ເຫັນວິນມໍເຕີໄຊ.
ໂບເບມັນປິດ
ໂບເບປິດແລ້ວ. ປ້າ ບໍ່ໄດ້ມາໄທຫຼາຍມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ <laughs> ໄດ້ມາໜ້ອຍໜຶ່ງກໍດີໃຈ FC ວ່າຂາຂ້າມມາຂ້າງໜຶ່ງກໍດີໃຈວ່າຊັ້ນ. <laughs> FC ກໍສ້າງແຊວເດ້ວິກຜົມ. ຮ້ານນີ້ເປັນຮ້ານທີ່ຂາຍກ່ຽວກັບອຸປະກອນເສີມສວຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີວິກຜົມ. ຍ່າງອີກ <laughs> ຍ່າງຕໍ່ໄປ ຫ້າແຍກ ຫ້າແຍກນີ້ ພຸ້ນ ເຊັນທຣັນຢູ່ພຸ້ນ ເຊັນທຣັນຢູ່ພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ. ຮ້ານນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້. ຮ້ານທີ 3 ແລ້ວ. <laughs> เอายังบ่ออกมา บรรยากาศครึมๆคือฝนสิตก แต่ว่าบ่ตก ตอนนี้กลับมาในห้างแล้วพี่น้อง เฮาสิมาเบิ่งร้านวิกผมอยู่ทางในนี่ เพิ่นว่ามีอยู่ร้าน ว่าตัวนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเด็กน้อย นี่เป็นโซนเกิบ มีสีอันนั้น เอ้า ทรงคือว่าอยากน้อยตัวนี้
ได้ไหมคะ
แต่ว่าคือว่าอยากเลิงๆเนาะ37อยู่เดะแต่ว่าเวลาย่างมัน คือว่าอยาก
มันรวมบ่
โอ๊ย <laughs> มันคือบ่อยากคิด เดี๋ยวต้องเบอร์36แล้วมั้งค่ะ
ดูรหัส
หึ
รหัส
รหัส7 37ปกติใส่37เดะ แต่เลิง
ช่องนี้บ่
แต่ว่าต้องเป็นโซนแบบนี้
อ๋อ บ่มีอะ มีแบบ บ่มี ลองสินค้าได้นะคะลด 50% ทั้งเคาน์เตอร์นะคะ อันนี้จะสูง 1 นิ้วนะคะ
ส้มตำ
ฝั่งนี้จะเป็น 60%ค่ะ
เลือกเบิ่งรองเท้าเลือกเบิ่งเกิบมันนะ ตัวที่มักผัดว่า ทิพย์ใส่เบอร์37แต่มันเหลืองมันรวมถามหาเบอร์36ผัดบ่มีไปเบิ่งอีกแบบหนึ่งเบอร์37เอ้ยเบอร์ไปใส่เบอร์36แต่ว่าขับ ถามเบอร์37ผัดบ่มี <laughs> บ่ได้ สั่น3เขาเจ้าว่าวิกจะอยู่สั่น3สั่น3ก็แม่นสั่นธนาคารที่เฮามาตั่ว ใช่หัน มันน่าจะอยู่ทางนั้นบ่
ที่มาอุดรหั้นมาเลาะเบิ่งวิก แต่ว่าบ่ได้ ยังบ่มีแบบที่ต้องการหั้นนะ สงสัยสิได้เข้ากรุงเทพพู้นละ
ตอนนี้เวลา 18:50 น.หากก็ออกแต่เซ็นทรัลพี่น้อง <laughs> เลาะจนอันนั้นบ่มีวิกอยู่หั้น ก็ ออกมาเมื่อวันนี้ก็ได้
มีร้านหนึ่ง
มาด่วน มาด่วนแล้วก็เมื่อด่วน
มีร้านหนึ่งอยู่ใกล้วงเวียนอะไรวะ Fountain
เป็นจั่งใดพี่น้องทรงผมใหม่ที่
Roundabout.
โอ้ตอนนั้นที่มาอุดรตอนทำอิฐหั้นน่ะ ขี่มาจนฮอดพี้แหละ มาตอนนั้นบ่รู้เลยเนาะ มาฮอดวงเวียนใหญ่ตัวนี้แหละตอนนั้น เอ๊ะในไสที่เพิ่นว่าอยู่อุดรบ่อนเอาอันนั้นลงอะเนาะเอาสายไฟลงดินอยู่โซนใด
สะพานมิตรภาพไทยลาว
อันนี้เป็นตลาดตินี่ บ่แม่นวงเวียนตินี่ ตลาด เออบ่แม่นอันนี้หยังอะนะ ตลาดคนเดินเด้อค่ะ มีวิกบ่จักนี่ทิพย์
ไปตลาดเนี่ยแวะมา
เออเป็นตาแวอยู่เด้ <laughs> มารอเบิ่งงานอีพี่น้อง เมื่อกี้ถามเพิ่นว่างานหยังเพิ่นว่างานเกษตร โอ้ เพิ่นมีหยังมาโซเนาะ น่าจะมีต้นไม้นานาพันธุ์ มาขายด้วยนี่ สวนสนุกอยู่ทางนี้ ทางนี้เป็นโซนขายอาหาร มื้อนี้ยังบ่แม่นมื้อเปิดงานเพราะว่ามื้อเปิดงานแท้ๆแล้วแม่นมื้ออื่น บังเอิญมาเจองานพี่น้องก็เลยลงมารอเบิ่งก่อน อยู่นี่มีร้านต้นไม้ โอ้เป็นร้านอันน่ะต้นไม้ตกแต่ง ต้นอันนี้นะงามๆ นี่ต้นอันนี้ที่เบิ่งเพิ่นดัดเพิ่นหยังหั้นน่ะงามเลยนะ นี่เอาไปเอ งามอีหลี บ่ฮู้ว่าขายเท่าใดเนาะ นี่ที่มักได้พี่น้องต้นอันนี้ค่ะ เอาไปไว้อยู่เรือนคือสิงามเนาะทางเข้า เป็นโซนอาหาร โซนอีกโซนหนึ่งค่ะเพิ่นบ่ทันได้เปิดหลายเด้เพราะว่ายังบ่ทันได้มื้องานแท้ หมูกรอบ เกาลัด ปลา ฮะ
บ่ฮู้ว่านักร้องไผสิมา
อ๋อนี่อยู่นี่เป็นเวที แต่เฮาไปทำก็ได้ว่าผู้ใดสิมาโอ้แม่นใหม่พัสลีมาบ่ นี่แต่คนกำลังจัดอยู่เนาะ อ๋อมื้อเปิดงานเป็นมื้ออื่นเด้ สบายดี อัน ขอถามแหน่นักร้องนี่แม่นคนใดสิมา
พรุ่งนี้เป็น open ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
Open Open
วง open วงนัก
วง Open บ่
ดนตรีใช่ครับ
มีแบบนักร้องแบบใหม่พัสลียังแบบนี้มาบ่
ไม่มีครับ มีแต่เวียงครับ
อ๋อเวียงนฤมลบ่ อ๋อ
เขาจะมา
มามื้อใด
มันยังไม่ได้เบิ่งไอ้คิวมันครับถ้าจะเบิ่งไอ้มันมีไปทั้งหนาอยู่ครับ
ไม่ไปข้างหน้าบ่
ครับผมไอ้ตรง
โอ้ลายมือเนาะ
ครับผม
งานแม่นวันที่8ฮอดวันที่17วันที่
17
8
ครับพรุ่งนี้ครับใช่ครับ
ฮอดวันที่ 17อ๋อ เป็นตาพาเด็กหน่อยมาลินเนาะ
แต่ว่านักร้องนี่แม่นนั่นน่ะบ่นักร้องมีแต่เวียงนฤมลบ่
มีหลายครับพวกไอ้หลายครับสี่สาวจูเนียร์พวกไอ้นะครับไอ้วงไอ้
มีลาย
ค่ายไอ้ ลำไยไหทองคำนะครับ
เอามาบ่ลำไยก็มาบ่
บ่อลำไยมากๆครับแต่ว่ามันเป็นไอ้ชื่อของไอ้แบบมันเอามาใช่ครับ
<laughs> อ๋อไหทองคำ อ๋อ
เป็นแต่ว่าเป็นค่ายเดียวกันกับของไอ้ไหทองคำครับเป็น ย่อยๆออกมากระจายออกมา
อ๋อ น่าจะทีมงานใหม่ให้มั้งเออขอบใจเด้อ
ครับผม
แหวกินข้าวปุ้น ค่ะน้ำยา
นี่ไงข้าวเนี้ย
เวลากินข้าวปุ้นนี่ทิพย์แต่ว่ามักแต่ว่าน้ำลายนี่แหละ เด้อ อันนี้อันน้ำยาไตปลา ที่บ่เคยกิน ขนมจีนน้ำยากะทิไก่ ขนมจีนแกงเขียวหวาน ขนมจีนน้ำยาป่า
น้ำยาป่ากับกะทิ
อ๋อน้ำยากะทิ อ๋อ ไอ้กะ เอ๊ะอันนี้กะทิอันนั้นกะทิบ่คือกันบ่
มันกินน้ำยา
อันนั้นกะทิไก่
ลองกัน
อันนี้กะทิหยัง น้ำยากะทิปลา ของทิพย์น้ำยากะทิไก่ พี่น้อง มากินนำกัน มันมีเสียงเพลงอยู่ในบัวสิติดบ่นี่ บวง <laughs> บวงน้อยหน่อย บวงหน่อย นี่เหยื่อเนาะ ที่มักเวลามากิน ข้าวปุ้นอยู่ไทยแล้วมีอันส้มผักใส่ เอาบ่ส้มผักนี่ บัวละพา แต่ว่าขาดกะปิ กับบักเผ็ด บัวละพา กินเรียบร้อยแล้ว กลับวันนี้พี่น้อง คนก็มาหยางหลายๆ
ซื้อเลยที่ร้านค้าใกล้บ้าน
ເອະ ແຕ່ວ່າ
แนวหวานนะ
ບໍ່ເຫັນທຸລຽນເນາະ.
ไปซอกเบิ่งแนวหวานสินะ
ຊອກເບິ່ງແນວຫວານ ແຕ່ວ່າອາຫານຕົ້ນໄມ້ນີ້ເພິ່ນເຫັນຮ້ານດຽວນະ ຫຼືວ່າອາດຈະມີໂຊນອື່ນກໍບໍ່ຈັກ. ອັນນີ້ ໂອ້ ໂຄມໄຟ ຢູ່ໂຊນນີ້ເພິ່ນກຳລັງຕັ້ງຮ້ານ. ໂຊນນີ້ເພິ່ນບໍ່ທັນໄດ້ຂາຍຂອງຫຼາຍ ມີບາງຮ້ານເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນໄດ້ເຕັມເທື່ອ. ມາລາດ.
ຢ່າຟ້າວນະ.
ຄືບໍ່ນອນ ຄືບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນ ຖ້າເຮັດຫຍັງ?
ໄຟ ຢາກມາຊີ
ຫຍັງອັນນັ້ນນະ ແຊນວິດ ນີ້ເຄີຍກິນຢູ່ບໍ່? ຊື້ອັນນີ້ມາ ຮ້ານຢູ່ vientiane ຢູ່ອັນນະຄະ ມາມັງ ເຄີຍກິນຢູ່ບໍ່ນີ້ຫະ ເຟມ ເຄີຍກິນຢູ່ບໍ່ນີ້? ຂອບໃຈກ່ອນ ເຮັດຈັ່ງໃດ? ຂອບໃຈກ່ອນ ເຮັດຈັ່ງໃດ? ນາຍຄູບອກຈັ່ງໃດ? ໃສ່ລະ ຊັອກໂກແລັດ ນີ້.
ຂະໜົມຫຍັງ? ໄປເບິ່ງໂຄມໂລດ ອີ່ພໍ່ບໍ່ໃຫ້ໄປໂລດ.
ໃສ່ອັນນັ້ນ
ເຟມ ຂະໜົມຫຍັງ? ກິນຂະໜົມແລ້ວກໍຈຶ່ງເຂົ້າກັນ.
ປ້າ ຕ້ອງເອົາບ່ວງມາຕັກກິນ. ຕ້ອງເອົາບ່ວງມາ. ນີ້ເຄີຍກິນບໍ່ນີ້ຫະ?
ກິນນຳກັນກ່ອນລູກ. ກິນນຳນ້ອງເຟມຫັ້ນໝົດອັນໜຶ່ງກ່ອນ. ກິນບໍ່ໝົດດອກນີ້ນະ ຄັນແກະສອງອັນນະ ລູກກໍກິນບໍ່ໝົດ.
ປ້າ ທັນທີ່ວ່າໄປຖືກອັນນີ້ແຫຼະ.
ກິນນຳເຟມກ່ອນ ໄປເອົາບ່ວງກ່ອນ ໄປເອົາບ່ວງ.
ເອີ ມັນຄ້າຍໆຄືອັນຂະໜົມທີ່ທິບເຄີຍຊື້ຢູ່ລາວຫັ້ນນະ ຢູ່ຮ້ານເຄ້ກ ຢູ່ຮ້ານເບເກີຣີ. ປ້າ ກິນຜູ້ດຽວເລີຍວັນນີ້ ແຊບບໍ່?
ແຊບບໍ່?
ແຊບບໍ່ເຟມ? ແຊບບໍ່? ອັນໄດ້ເບິ່ງໂທລະສັບຈົນບໍ່ປາກ. ແຊບບໍ່ຖາມນີ້?
ຕອບແລ້ວລູກກໍໄດ້.
ຫັນມາເບິ່ງອັນໜ້າຕົວເອງແລ້ວເປັນຕາຫົວ <laughs> ຕາຫົວຊົງຜົມ <laughs> ຊົງຜົມ ຄືເປັນເດັກກະໂປໂລຂະໜາດເລີຍ. ຕອນນີ້ກໍຮອດເຮືອນຮອດຊານແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເປັນເວລາ 3 ທຸ່ມກວ່າໆ ມາຮອດເຮືອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ໜຶ່ງວັນໃນປະເທດໄທ. ອຸ້ຍ ໄປກໍ 2 ໂມງແລ້ວໃດ໋ 2 ໂມງປາຍ ໄປ 2 ໂມງປາຍແລ້ວ ຕອນຂ້າມໄປໄທກໍໄດ້. ຕອນນີ້ 3 ທຸ່ມກວ່າ. ຂໍໂຕອາບນ້ຳພັກຜ່ອນກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນຫຼາຍທີ່ຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຫຼຽນມາ. <laughs> ຊົງຜົມໃໝ່. ເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.